แต่เขาบอกว่าใครขับ Fortuner เนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่ในท้องถนน แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะ อันนี้แล้วแต่จะคิด สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋องคาออนวันนี้เรามากับ พี พี วี หรือ เอส ยู วี บนพื้นฐานกระบะ REVO นั่นคือ Fortuner ตัวนี้ยอดนิยม จนมีคำว่า Cookie Fortuner เคยได้ยินป่ะ Cookie Fortuner หรือ Cookie Run หรือที่มาของคำว่า Cookie Fortuner คือวง บี เอ็น เค สี่สิบแปด เขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้รุ่นนี้
ใช่เหรอ
เออ <laughs> เขาบอกมา
ผมบอกอะไรวะ
ฮะ
ผมเป็นโอตัก
จริงป่ะโอตาคุ
มันมันวีออสไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าเขาบอกมีคันนี้ด้วยเราก็ไม่รู้ไงเออแต่เขาบอกว่าใครขับ Fortuner เนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่ในท้องถนน แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะ อันนี้แล้วแต่จะคิดนะครับ ตัวเครื่องเป็น สองจุดสี่ วี นะครับ เครื่อง สองพันสี่ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ หัวน็อตเม็ดอาร์ marking ตัวนี้ สวย ตัวนี้มาพร้อมกับ Daytime Running Light ไฟลูกแก้ว ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ fog lamp อยู่ด้านล่าง trim ด้วยโครเมียมนะครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียม สาม ชั้น พร้อมกับโลโก้ Toyota อันปะเอกเลยนะครับ แล้วก็ช่องระบายอากาศ ตัวนี้ผมบอกนิดนึงเลยว่าเป็นรถยอดนิยมซื้อง่ายขายคล่อง แล้วเราไม่ได้มีแค่คัน สองคันจำได้อยู่ว่ามีเคยมีสูงสุดอยู่ประมาณร้อยคัน แล้วก็ต้องคอยเอาซื้อเข้ามาเพื่อความต้องการของลูกค้าเยอะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางขนาด สิบแปด นิ้ว ยางเป็น สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางเป็นแม็กเป็นแบบ two-tone นะครับผม ยางกุดเยียร์ด้านบนเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ keyless มีให้ สอง บานซ้ายขวาให้แล้วนะครับ แล้วก็บันไดข้างมีให้ ด้านไฟท้ายจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็คาดด้วยโครเมียมเป็นคำว่า Fortuner ข้างบนเป็นโลโก้ของ Toyota เปิดปิดฝากระโปรงเปิดปิดแบบไฟฟ้ามีกล้องมองหลังตรงนี้มาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่เลย Toyota นะครับ หลังสวย สวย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 จริงนะครับ อันนี้ก็จะสไตล์แบบ Toyota นะครับผม ไฟส่องมากสว่างมากเลยอะเดี๋ยวไปดูเบาะคนขับกันเลยดีกว่าไปคุณตากล้องไปตัวนี้นะครับก็ไหนๆแล้วคุณตากล้องมาอยู่ฝั่งนี้ผมก็จะมาเริ่มตรงนี้ให้เนาะตัวเนี้ยเบาะนะครับเป็นฝั่งข้างคนขับเป็น manual แต่ฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้าให้นะครับผมมาตรงตรงนี้ก่อนดีกว่านี่นี่นี่เรามาเริ่มฝั่งนี้กันบ้างเออ นี่ ตัวนี้มี cooler box นะครับ เป็น cooler box มีช่องแอร์ตรงนี้ให้ แล้วก็ที่วางแก้วให้นะครับผม ในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ย ก็จะเป็นด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูป แต่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบวัสดุ soft touch ให้นะครับผม ตัวจอเนี่ยเป็น Navigator พร้อมกับมี ซี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay เอ่อ Android Auto ด้วยถัดลงมาด้านล่างเป็นช่องแอร์แบบดิจิตอลนะครับ แต่เป็นโซนเดียวนะ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ power outlet ตรงนี้ แล้วก็ป้องกันล้อหลังถลายอยู่ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ เป็นที่วางแก้วเกียร์นะครับเป็น พี อาร์ เอ็น ดี S ตัวนี้เป็นระบบแบบ Sequential หก Speed นะครับแบบเดียวกับตัว Toyota REVO หรือ Toyota Camry นะครับก็คือดันขึ้นไปก่อนเลยพอคุณเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแค่ เอส สี่ คุณดันขึ้นไปเลยให้มันเป็นหกนะครับหรือดึงเข้าหาตัวมันก็จะเหลือแค่หนึ่งนะครับกล้องมองถอยหลังมีให้ด้วยนะครับผม ถัดมาเป็นระบบ Eco Mode กับ Power Mode ซึ่งใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็
มันมีใช้งานไม่ได้จริงด้วยเหรอ
บางคือบางคนแค่ลากรอบแต่อันเนี้ยใช้งานได้จริงคือเห็นภาพเห็นผลเลย นะครับแล้วก็ในส่วนของเบรกมือเป็นแมนนวลนะครับที่ใส่ของของ Toyota ไม่ต้องหวังอะไรไม่มีอะไรเลย ด้านบน ก็จะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงแบบแมนนวลนะครับผม ดูซิมีอะไรให้ไหม มีไฟ
แต่สว่างด้วย
ด้วย เอออันนี้เขาสว่างกันนะเนี่ย
สว่างมาก
โอ้ เจอจ้าแล้วก็
นึกว่าไฟซีนอน
เออมาดูตรงนี้กันเรื่องของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction บวกกับ paddle shift ก็คือขวามือจะเป็นบวกซ้ายมือลบนะครับผมแล้วก็ทางขวามือตรงนี้ multifunction ก็จะเป็นในการควบคุม on board ตรงข้างหน้านะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นการควบคุมเสียงโทรออกวางสายตรงนี้นะครับแล้วก็สั่งการด้วยเสียงตัวหน้าปัดเนี่ยซ้ายมือจะเป็นวัดรอบขวามือจะเป็นในส่วนของวัดความเร็วแล้วก็ตรงกลางจะเป็นในหมวดเรื่องของ ระยะนะครับคันนี้ไมล์ที่ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบห้า โลนะครับการเปิดปิดแบบฝากระโปรงด้านหลังเนี่ยก็หนึ่งเปิดจากตัวที่ฝากระโปรงได้เลยสองจากกุญแจรีโมทสามเปิดจากในตัวรถก็ได้ในแผงประตูตรงนี้จะมีเป็นระบบกระจกไฟฟ้า One Touch Auto ให้สี่บานนะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามี ตัวส่วนของ central lock แล้วก็ล็อกกระจกให้ด้วยนะครับผมสนใจคันนี้นะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ไลน์แอดแอด caron นะครับ คิว อาร์ Code มีให้แล้ววันนี้ผมอ๋อง caron ขออนุญาตลาไปก่อนแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณตากล้องน้องพีนะครับผมแล้วก็น้องซุปที่เสียสละเวลาวันหยุดมาถ่ายทำให้ถ่ายรีวิวให้นะครับผมขอบคุณทีมงานตัดต่อคุณภาพไม่ว่าจะเป็นน้องกาโต้น้องโมน้องโกนะครับปกสวยๆจากน้องโบด้วยนี่ผมอ๋อง caron ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับยาว
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมีรายได้เสริมหรืออยากหารายได้เสริมนะครับมาร่วมนะครับเป็นสมาชิกตัวแทนกับพวกเราได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงนะครับมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถร่วมสร้างรายได้เสริมกับพวกเราได้ง่ายๆนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เน้นย้ำนะครับมีเพียงแค่มือถือกับอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าร่วมโครงการสร้างรายได้เสริมกับพวกเรา caron ได้ง่ายๆนะครับ